จ้า กรรมการ
ดีเวอร์ค่ะ
อ๋อดีมาก
ขอเชิญทีมที่หนึ่งไปไกลๆเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นคำเชื้อเชิญที่ดีมาก
อย่าบอกอย่างนั้นลูกหนีไกลๆเลย
แล้วเรามาพบกับการแสดงไปทีมต่างกันเลย
จ้า
เขาเดินทางมาจากอุดรครับ
ครับ
อุดรตอนนี้แดงครับร้อน
อ้าวพวกเราปรบมือให้กำลังใจเพื่อนๆเลยสิครับ
นี่ถ้าแย่ไข่มดแดงนะ มาแล้วหน้ามันเหมือนพี่ปอบ
ว่ายังไงฮะแนะนำหน่อยครับดีไม่ดี ขอคำชมนะฮะวัยรุ่นเขาชมกันอย่างนี้
ครับ ครับ เจ็บปวด
เชิญฮะ
แย่มากๆค่ะ
อ๋อดีมากดีมากดีมาก
เขาจะเห็นอะไรล่ะเขาใส่แว่นดำ
ขอเชิญทีม ทั้งสองทีมไปหลังเวทีเลย
จ้า เราแว่นไปคืนน้องมันบอกว่าใหญ่หักไปด้วย
Commentator จะเลือก
กูอยากเห็นกรรมการเต้นเลย